ผมจะพาพ่อแม่พี่น้อง ทั่วประเทศนะครับ และ เอฟ ซี ที่ติดตามผมทุกทุกท่านนะครับต้องขอบคุณมากนะครับ ผม จะเอา ก็เรียกว่าสะ เรียกว่าอ่าอ่าโครงการน้ำใต้ดินธนาคารน้ำใต้ดินแบบเปิดนะครับ ความลึกประมาณสิบเมตรนะครับ ของ บ้านโควัดหมู่บ้านโควัดนะครับวัดวัดบ้านโควัดนะครับผมใสมากเลยครับดูครับผม ทางโครงการธนาคารน้ำใต้ดินนะครับลึกมากเลยครับตอนที่ผมมาถ่ายทำตอนนั้นลึกมาก ลึกรถไมคโครลงไปขุดข้างล่างเลยครับแต่ตอนนี้น้ำเต็มเลยครับเขียวใส ดูครับผม ที่ผมมา มาดู นี่ครับผมมาดูวัด อยู่ติดกับบ้านนะครับ แล้วผมก็มาดู มาดูความเป็นไปของระบบน้ำนะครับธนาคารน้ำใต้ดิน แบบระบบเปิดนะครับ ซึ่งมีความลึกมากเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าอะไรตกลงไปนี้ไม่สามารถขึ้นได้เลยนะครับ ลึกมากครับ น้ำก็เขียวใสครับผม ใช้ทั้งปีไม่หมดเลยครับผมน้ำตลอดเลยครับ สุดยอดเลยครับผมต่างกันจากตรงนู้นครับตรงนู้นไม่ลึกมากแต่ น้ำ ขุ่นครับผมน้ำน้ำขาวน้ำไม่ใสครับ ทีนี้ใสมากเลยครับ แล้วก็ต้องล้อมไว้ครับล้อมไว้กันสัตว์ใหญ่เข้าไปครับกันวัวกันควายลงไปครับ ดูครับผมสุดยอดเลยครับ แล้วก็มีระบบสูบสูบใช้เครื่องสูบน้ำ ครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ ไม่ถึงไร่ครับครึ่งงานได้ครับ ข้างๆก็ตัดหญ้าตัดอะไรออก เพื่อจะได้สะอาดนะครับผมก็มีเศษใบไม้เศษอะไรร่วงลงไปก็ ตักออกครับ เวลานี้ก็ตักออกครับผมมีเครื่องปั๊มใหญ่ ท่อสี่นิ้วครับ ท่อสองหรือสามนี่แหละครับท่อดำด้วย ท่อดูดท่อดำท่อดูดลึกลงไปครับ บรรยากาศด้านข้างก็จะมีต้นไม้สวยมากเลยครับต้นไม้ ประยุงยางนาไม้สักก็มีครับส่วนมากจะเน้นไม้ ไม้ยางนาเยอะครับทางนู้นครับไม้ยางนาครับผม ซึ่ง บริเวณโดยรอบก็ดีครับปลูกต้นไม้หมดเลยครับ ฝั่งทางนู้นก็ปลูกต้นไม้หมดเลยครับ ดูครับผมน้ำใสจริงๆเลยครับ ไม่รู้ว่ามี ปลาสามารถลงมาได้ครับปลาครับ มันบืนมาตอนช่วงหน้าฝนแรงๆครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันครับผม ผมไม่โคทางขึ้นทางนู้นครับผมเอาดินเอาอะไรโอ้อย่างเยอะเลยครับผม ข้างล่างครับโอ้ลึก โอ้ ลึกมากครับผมบอกได้คำเดียวว่าลึกจริงๆครับผม นี่ครับ เป็นโครงการธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ แบบเปิดครับผม หนาวครับบรรยากาศบ้านเราครับนี่ครับ อันนี้แบบเก่าครับ ผมแบบนี้ไม่ลึกมากครับ ไม่ถึงชั้นหิน แบบนี้ถึงชั้นหินครับ แบบนี้ แบบนี้ก็จะมีปลานะครับ ปล่อยปลาครับ ดูครับต่างกันไหมครับ น้ำสองสีครับผมโอ้ ต่างกันมากครับผม ฝั่งทางนี้ก็ อีกแบบฝั่งนี้ก็อีกแบบครับผม ทึ่งสุดๆเลยครับ อยู่ติดกันพื้นที่ติดกัน อยู่ติดกันแต่น้ำต่างกันนะครับ สีน้ำครับผมสังเกตดูได้ครับ เป็นอะไรที่แปลกครับผมอัศจรรย์ไหมครับ โอ้สุดยอดเลยครับนี่แหละครับ ถ้าลึกจะเป็นอย่างนั้นครับ ก็เอามาฝากกัน เท่านี้ครับผมครับ ฝากไปถึงท่านผู้รู้นะครับ ขอความกระจ่างด้วยนะครับ เรื่อง โครงการธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ผมระบบ แบบเปิดนะครับ ระหว่างสองสระนี้ครับสระนี้ก็ขุดลึกประมาณสามเมตรนะครับ แต่สระนี้ประมาณสิบกว่าเมตรครับผม ทำไมความแตกต่างทำไมมันแตกต่างกันมากเลยครับ ทั้งทำไม ฝั่งนี้ถึง ขุ่นฝั่งนี้ถึงใสครับผม เป็นเพราะความลึกถึงชั้นหินหรือเปล่าครับผม ช่วยให้กระจ่างด้วยนะครับ ครับผมดูครับความแตกต่างนะครับผม ฝั่งหนึ่งก็จะแบบน้ำทะเลเลยครับ ฝั่งหนึ่งก็จะแบบน้ำห้วยหนองคลองบึงบ้านเราธรรมดานะครับ ขอความกระจ่างด้วยครับ ความรู้ครับ